ชาว Socialcam ด้วยนะฮะ ก็หลังจากที่ ลงรูปว่าห้องรก นะฮะก็เรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการ หลังจากที่ห้องเรียบร้อยเรามาดูโต๊ะทำงานของเรานะ ว่าโต๊ะทำงานของผมนี่ไม่ใช่ของเราดิของผมนี่เออว่ามันรกแค่ไหน เดี๋ยวดูเมาส์ก่อน คุณ จะเยอะไปไหนเนี่ยสี่อันจะจับไหวป่ะเนี่ย ทุกเครื่องนี่ใช้งานได้จริงหมดเลยนะจ๊ะเนี่ยตั้งแต่นี่ ใช้งานหมดเลย ดูดิว่างานเยอะแค่ไหนต้องใช้คอมถึงสี่เครื่องนะฮะ นะคอมสองเลยฮะ Mac สอง Mac พี ซี หนึ่งแล้วโน้ตบุ๊กอีกตัว คิดดู เครียดแค่ไหนงานเยอะแค่ไหน นี่นะจ๊ะ เออนะลกลกได้ลกได้ใจไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันกับ amplive Studio.